สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันหยุดสบายๆ อย่างนี้กับรายการ LIFE PLUS รายการที่จะช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจ Plus ให้ชีวิตคุณผู้ชมมีแต่บวกค่ะ แล้ววันนี้นะคะเพชรและเพื่อนๆนะคะ ก็เตรียมเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทานไอศครีมนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ Life in the Plus by True Life Plus ไม่ผิดหวังแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตแบบ Convergent เป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ฉลาดในการนำเอาเทคโนโลยีทั้ง 3 อย่างมาบวกกัน ทั้งคุยโทรศัพท์ดูหนัง และก็เล่นอินเทอร์เน็ต เพื่อมาเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของเราให้สนุกและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะพาคุณผู้ชมไปใช้ชีวิตแบบ Convergent แน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่คลิกแค่นี้ก็เหมือนเริ่มต้นชีวิตแบบ Convergent แล้วค่ะ เดี๋ยวมาลอง search กันดูดีกว่าว่าช่วงนี้อากาศแบบนี้ไลฟ์สไตล์แบบไหนจะใช่สำหรับเรามากที่สุด โอ้โห ดูนี่สิคะ ร้านคลับสวีตี้น่าสนใจมาก ๆ เขาบอกว่าเป็นคลับของคนรักไอศครีมตัวจริง เพราะเป็นไอศครีมอิตาเลียนเจลาโต้รสชาติเก๋ไก๋ที่หาชิมไม่ได้จากที่อื่น ที่สำคัญยังเปิดสอนทำซะด้วย โอ้โห ครบครันแบบนี้ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างดูสะดวกสบายรวดเร็วทันใจไปหมดเลย เพชรต้องขอขอบคุณ High Speed Internet จาก True Online มาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้เพชรสามารถเริ่มต้นชีวิตแบบ Convergent ได้ง่าย ๆ เพียงแค่คลิก
Life with a Plus by True Life Plus.
ถึงแล้วค่ะ ร้านคลับสวีตี้คลับของคนรักไอศครีมตัวจริงที่มีไอศครีมรสชาติแปลกเก๋และไม่เหมือนใคร อย่างนี้นะคะเพชรต้องใช้ iPhone 4 ระบบ truemove 3G Wi-Fi เครื่องนี้นะคะ เช็คอินใน Foursquare บอกเพื่อนๆเพชรก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชิมไอศครีมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเพชรก็นั่งอยู่กับพี่นิมค่ะ เจ้าของร้าน Club Sweetie สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านน่ารักมากเลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอถามก่อนเลยว่าทำไม Club Sweetie เนี่ยถึงถูกเรียกว่าเป็นคลับของคนรักไอศครีมตัวจริงคะ
ก็นอกจากที่ร้านเนี้ยนะคะก็คือนอกจากจะขายไอศครีมแล้วเนี่ยเราก็ยังมีในส่วนของคอร์สเรียน
ค่ะ
สอนทำไอศครีมสอนทำเจลาโต้นะคะแล้วก็มีในส่วนของพวกอุปกรณ์การทำไอศครีมเครื่องทำไอศครีมส่วนผสมหรือว่าเรียกได้ว่าถ้าเกิดนึกถึงไอศครีมเนี่ยลองมาที่เราเรามีทุกอย่างที่คุณต้องการเลย
อืม ครบวงจรเลย
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเปิดร้าน Club Sweetie ขึ้นมาคะ
โดยส่วนตัวแล้วจริงๆชอบทำไอศครีมแบบชอบทำเบเกอรี่ตั้งแต่เด็กเริ่มจากเบเกอรี่ก่อนแล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศที่อังกฤษนะคะแล้วก็ไปชิมไอศครีมเนี่ยก็เอ้ยที่นี่ไอศครีมอร่อยจังเลยแล้วก็ใฝ่ฝันว่าเอออยากจะเปิดร้านที่ได้แบบเขาบ้างก็เลยไปเรียนเพิ่มเติมทางด้านการทำไอศครีมแล้วก็ออกมาเป็นที่นี่เลย
อ่า ค่ะ อืม อืม สูตรไอศครีมเนี่ยก็คือคิดเองทำเองทุกอย่างหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือตอนที่เราไปเรียนที่อิตาลีนะคะแล้วก็เขาก็จะสอนเกี่ยวกับให้คำนวณเพื่อที่จะออกมาเป็นสูตรตัวนี้แหละแต่ว่าไม่ได้สอนว่าสูตรมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนสอนให้คำนวณเพื่อออกคิดสูตรเองประยุกต์สูตรเองได้
ค่ะ เพชรได้ยินมาว่าที่นี่นะคะมีไอศครีมหลายรสชาติมากๆเลยที่ไม่สามารถหาทานที่ไหนได้จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะมีหลายรสมากมายเลย
มีรสอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีที่แปลกๆนะคะแบบแปลกเลยก็จะเป็นวาซาบินะคะ
โอ้วาซาบิด้วย
แต่ถ้าเกิดเป็นแนวแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีเป็นพวกเบียร์กามิกาเซ่หรือว่าถ้าเกิดแบบชิคๆแบบแปลกๆอีกเก๋ๆหน่อยก็จะเป็นพวก banana cheese หรือว่าราสเบอร์รี่
ค่ะ
rose yogurt อะไรอย่างนี้
โอ้โหฟังแล้วแบบอยากลองทานหมดทุกรสเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีแนวแปลกๆอย่างเช่นแบบไอศครีมสปาเกตตี้ด้วยนะเดี๋ยวจะให้ลองชิมดูว่าเป็นยังไง
ไอศครีมสปาเกตตี้
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงเพราะปกติสปาเกตตี้เป็นคือเป็นเส้นแต่ไอศครีมคือเป็นลูก
ใช่ค่ะ
แล้วไอศครีมเป็นสปาเกตตี้โหถ้าอย่างนี้เนี่ยเพชรว่าไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห น่าทานมากเลย อันนี้อะไรคะ
อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะเป็นไอศครีมสปาเกตตี้นะคะซึ่งตัวรสชาติเนี่ยจะเป็นไอศครีมรสวานิลานะคะส่วนที่โรยๆเห็นไหมคะก็จะเป็น white chocolate ราดหน้าด้วยเป็นซอสสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และอันนี้นะคะ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของที่ร้านเราคือจะเป็นไอศครีมแบบเป็นเจลาโต้แบบ fat free ก็คือไร้ไขมันทานแล้วไม่อ้วนอะไรอย่างนั้นนั่นเอง
ค่ะ อืม โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
ต้องรักษาหุ่นก็เลือกทานอันนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รอช้าค่ะ เพชรจะ
ลองชิมดูได้
ทานเลย อร่อยมาก ชอบจังเลย
นี่ยังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวจะพาไปชิมต่อรสชาติแปลกๆทั้งหลายอะค่ะ
โอ้โห จริงเหรอคะ ขนาดนี้อร่อยแล้ว แล้วที่เหลือเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนโอ้งั้นเดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห นี่หลายรสชาติมากเลย เริ่มจากอะไรก่อนดีคะพี่นิม
เอาซอฟต์ๆก่อนเป็นข้าวเหนียวมะม่วงดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ตามด้วยบานาน่าชีส สีสวยนะคะ เป็นราสเบอร์รี่โยเกิร์ตแล้วกันค่ะ
โอ้โหรสนี้อร่อยมากเลยค่ะพี่นิม
ชอบรสนี้ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวจะพาไปทำรสนี้แหละ
ใช่ค่ะ จริงปะคะ
จริง เดี๋ยวได้อร่อยอย่างนี้เลย
โอ้โห แล้วเพชรไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียนสอนทำไอศครีม มาแต่ตัวก็ทำได้เลย
โอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะอุ้ยตื่นเต้นจังเลย ไปทำดีกว่าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเริ่มลงมือทำเลย เดี๋ยวจะให้น้องเพชรทำเอง
ได้ค่ะเริ่มจาก
นะคะ ตอนแรกเนี่ยเริ่มจากการใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อน
รู้สึกตื่นเต้นมากเหมือนกันนะคะสำหรับการได้ทำไอศครีมฝีมือตัวเองเป็นครั้งแรก ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ งานนี้ต้องหยิบ iPhone 4 ขึ้นมาอัดคลิปวิดีโอเก็บรายละเอียดเรื่องส่วนผสมให้เป๊ะๆซะหน่อยแล้ว เพราะถ้าจำอย่างเดียว สงสัยจะไม่ได้รสที่ชอบแน่ๆค่ะ ว้าว ดูสิคะ HD วิดีโอของ iPhone เครื่องนี้ที่มีความละเอียดถึง 5 เมกะพิกเซล คมชัดเหมือนภาพจริงๆ สุดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ราสเบอร์รี่โรสโยเกิร์ตฝีมือของเพชรเอง เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหม โอ้ต้องชิมก่อนนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
ได้เลย
ฝีมือเพชรเองเนี่ยใช้ได้ไหม
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ดีใจมากๆ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่นิมมากๆเลยนะคะ ที่เพชรมาทำไอศครีมแบบนี้แล้วก็ได้ทานไอศครีมอร่อยๆด้วยตั้งหลายรสแน่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะคะสำหรับการมาที่ร้าน Club Sweetie ครั้งนี้ เพราะได้ทั้งความอร่อย ความสนุก และก็ความเพลิดเพลิน คุ้มค่ามาก ๆ สมกับเป็นไลฟ์สไตล์แบบ Convergence จริง ๆ ค่ะ แต่ถึงไงเพชรก็ไม่ลืมที่จะชมรายการโปรดใน True Vision เพราะตั้งแต่เพชรสมัครแพ็กเกจดูบวกโทรจาก True Life Plus เพชรก็เต็มอิ่มกับรายการคุณภาพให้ดูมากที่สุดถึงกว่า 240 ช่อง และยังได้รับค่าโทร truemove ทั้งดูทั้งโทรเพียง 399 บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่พิเศษกว่านั้นหากเป็นลูกค้าบัตรกรุงศรีก็รับสิทธิพิเศษเพิ่มทันทีตั้ง 3 ต่อค่ะ ได้แก่ ฟรีค่าติดตั้ง 1,200 บาทดูฟรี บวกโทรฟรีเพิ่มอีก 2 เดือน และได้รับค่าโทร truemove ฟรีอีกด้วยนะคะ ลูกค้าบัตรกรุงศรีโทรสมัครได้ที่ 02 6276333 ค่ะ โทรวันนี้เขาติดตั้งให้ถึงบ้านเลย นี่แหละค่ะร้าน Club Sweetie คำตอบของการใช้ชีวิตแบบ Convergent นอกจากจะได้ทานไอศครีมอร่อยๆแล้วนะคะ ก็ยังได้ลงมือทำไอศครีมเองด้วยค่ะ คุณผู้ชมคงจะถูกใจกันนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ยังมีอะไรดีๆรอคุณอยู่เพียบเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาว Life Plus ครับ วันนี้นะครับโจ๊กจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปทานร้านอาหารอร่อยๆกันครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตหยิบ iPhone 4 ระบบ truemove 3G Wi-Fi เครื่องนี้เนี่ยนะครับ เข้าไปที่ www.trueprivilege.com ก่อนนะครับ อยากจะรู้ครับว่าตอนนี้เนี่ยร้านอาหารอร่อยๆที่ไหนที่มีสิทธิพิเศษร่วมกับ True Privilege อยู่บ้างครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้โจ๊กจะพาคุณผู้ชมไปทานร้านอาหารอร่อยๆครับ และใช้สิทธิพิเศษกันที่ Burger King ครับ ลูกค้า True รับฟรีทันทีไอศครีมซันเดย์1ถ้วย เมื่อซื้อครบ 150 บาทที่ Burger King ทุกสาขา เพียงส่ง SMS พิมพ์คำว่า BK ส่งไปที่ 9989 เพียงครั้งละ 3 บาทนะครับ อีกหนึ่งช่องทางใหม่ก็คือ กดดอกจัน 878 ดอกจัน 0154 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ฟรีค่าบริการนะครับ หรือจะเข้าไปดาวน์โหลด e-คูปองได้ที่ www.trueprivilege.com ก็ได้เช่นกันนะครับ
Enjoy life together by truemove 3G Wi-Fi.
ตอนนี้โจ๊กก็อยู่หน้าเบอร์เกอร์คิงแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใช้สิทธิพิเศษกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ ผมเป็นลูกค้า True ครับผม ส่งข้อความมาเรียบร้อยแล้ว อยากจะรู้ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างครับ
ตอนนี้ลูกค้าทรูซื้อครบ150 บาทค่ะฟรีซันเดย์หนึ่งถ้วยค่ะ
ครับ โอเค ครบ 150 ได้ฟรีซันเดย์ถ้วยหนึ่งนะ งั้นเดี๋ยวผมขอเลือกกันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณโจ๊ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่
พี่เจนนี่ค่ะ
เจนนี่ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาเบอร์เกอร์คิงอยากทานอะไรดีคะ
พี่เจนนี่ครับผมอยากจะทานอะไรแบบใหม่ๆอะฮะ มีอะไรแนะนำไหมครับ
ถ้าอยากลองเมนูใหม่เนี่ย เราเพิ่งมีเมนูใหม่ล่าสุด
ครับ
ก็คือ Outlaw
Outlaw ฮะ
เดี๋ยวพี่สั่งให้ไหมคะ
ผมถามหน่อยได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างครับใน Outlaw นะ
Outlaw เนี่ยเป็นเมนูใหม่ เป็นเบอร์เกอร์ที่มีเป็นเนื้อหรือหมูก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าคุณโจ๊กจะสั่ง
อ๋อเนื้อหรือหมูก็ได้
แล้วก็ข้างในก็จะมีเบคอนมีชีส
ครับ
แล้วก็มีonion ring ซึ่งก็จะค่อนข้างรสชาติแปลกใหม่กลมกล่อม
อ๋อ
อยากให้คุณโจ๊กลองนะคะ
ได้เลยครับ งั้นผมเอา
ค่ะ
อ๋อ มันมี3ไซส์ใช่ไหมครับ
มันมี single มี double มี triple กิน
กลางๆแล้วกัน double
กลางๆ เอาเป็น double ดีไหม
ครับผม แล้วมันต้องเป็นเซตหรือเป็นยังไงไหมฮะ
นะคะ
หรือยังไงดี
จริงๆยังไงก็ต้องทานน้ำอยู่แล้วถูกไหมคะค่ะ
อ๋อโอเค ได้ครับ งั้นเป็นชุดก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับผม พี่เจนนี่ครับ งั้นผมเอางี้แล้วกัน เอา Double Outlaw ครับ แต่ขอเปลี่ยนจากโค้กเป็นสไปรท์แล้วก็เปลี่ยนจากเฟรนช์ฟรายเป็น hash brown ครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม งั้นรบกวนพี่เจนนี่สั่งให้ผมหน่อยนะครับ
ค่ะ น้องคะขอ Outlaw Double Outlaw นะคะ เป็นชุด Value Meal 1 ชุดนะคะ น้ำเนี่ยขอเปลี่ยนโค้กเป็น Sprite แล้วก็ เฟรนช์ฟรายเนี่ยขอเปลี่ยนเป็น hash brown ให้พี่เขานะคะ
ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เปลี่ยนได้ค่ะ ปกติเนี่ยที่ Burger King เนี่ยเรามีคอนเซ็ปต์ Have it your way ก็คือว่าลูกค้าเลือกได้ตามที่ต้องการเลย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่โอเคสั่งชุดที่มีผักเนี่ยแต่ไม่ชอบ
อ๋อ ครับ
onion ก็เอา onion ออก
อ่า
หรือว่าชอบทานผักจะขอผักเพิ่มก็ได้ ก็ไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะคะสำหรับผัก
อืม
หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบโค้กอยากจะเปลี่ยนเป็นน้ำส้ม
อืม อืม อืม
ก็ได้ ก็เพิ่มเงินอีก
อ๋อ
นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
คือลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะต้องสั่งชุด
บังคับกินอะไรเงี้ยเนอะ
แล้วบังคับว่าจะต้องกินโค้กและเฟรนช์ฟรายเท่านั้นนะคะ
อืม
ลูกค้าเบอร์เกอร์คิงเนี่ยเลือกได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการจริงๆ เป็นไงบ้างคะคุณโจ๊ก
อร่อยมากครับคือมันอร่อยทุกอย่างเลยแต่ที่ผมติดใจที่สุดชอบที่สุดก็คือเบอร์เกอร์เนี่ยครับผมอยากจะทราบว่าเคล็ดลับความอร่อยของมันเนี่ยคืออะไรครับ
สำหรับเบอร์เกอร์คิงแล้วเนี่ย
ครับผม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ความเป็นเนื้อย่างบนเปลวไฟ
อืม
เนื้อไม่ได้หมายถึงเนื้ออย่างเดียวนะคะ ทั้งเนื้อทั้งหมูเนี่ย
หมูไก่อะไรเงี้ยฮะ
ก็มันจะทำให้ได้ความหอมของการย่าง แล้วก็ความฉ่ำของเนื้อข้างในมันยังอยู่
อืม
แล้วก็มันก็จะกรอบๆนิดหน่อย
นี่ผม รู้สึกมากเลยว่ามันแบบกัดแล้วมันฉ่ำๆแล้วก็มันเหมือนมีน้ำ
มันยังจุยซี่อยู่ข้างในใช่ไหมคะ
เออมันยังจุยซี่อยู่ใช่พี่
นอกจากนั้นเนี่ยวัตถุดิบที่เราใช้ทุกๆชิ้นเนี่ยเป็นวัตถุดิบคัดเกรดนะ
คือไม่ใช่แค่เนื้อไม่ใช่แค่ผักแต่เป็นทุกอย่าง
ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมปังคัดเกรด ไม่ว่าจะเป็นผักคัดเกรด
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่คัดเกรด แล้วก็ต้องปรุงด้วยสูตรลับของเราเท่านั้น
พี่เจนนี่ครับและปัจจุบันนี้ที่เบอร์เกอร์คิงนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้เรามี 20 สาขา ยังไม่รวมสาขาสนามบินอีก 7 สาขานะคะ ถ้ารวมด้วยก็เป็น 27 สาขาทั่วประเทศ
แต่บางทีถ้าสมมติว่าผมแบบ ขี้เกียจออกจากบ้านพี่พูดง่ายๆโทรสั่งก็ได้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีบริการ Delivery นะคะ โทร 1112
1112แล้วก็บอกเขาได้เลยผมอยากจะกินOutlaw
ค่ะ
ครับเป็น Triple Outlaw เลยบางวันอยู่บ้านอาจจะหิวโหยเป็นชุด
ได้ค่ะ
Value Meal Triple Outlaw
จะสั่งแค่เบอร์เกอร์ชิ้นเดียวเราก็ส่งนะคะเราไม่มี
อ๋อ
ขั้นต่ำ
ครับผม
นะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้ลูกค้า True เนี่ยมาที่ Burger King จะมีส่วนลดหรือมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างครับพี่
ก็ถ้าลูกค้า True นะคะ ซื้อครบ 150 บาท ก็จะได้ฟรีซันเดย์อย่างที่คุณโจ๊กได้ทานอย่างถ้วยเนี่ยค่ะ
อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ง่ายมากครับลูกค้า True ก็แค่พิมพ์ BK นะครับแล้วส่ง SMS ไปที่ 9989 ครับค่าบริการครั้งละ 3 บาทนะฮะก็จะได้ข้อความตอบรับมาแล้วก็มาใช้บริการได้เลย หรือว่าจะเป็นกดโทรศัพท์ดอกจัน 878 ดอกจัน 0154 สี่เหลี่ยมและโทรออก อันนี้ไม่คิดค่าบริการเลยครับ และอีกอันหนึ่งที่สามารถเข้าไปโหลดกันง่ายๆ ก็คือที่ www.trueprivilege.com นะครับ ดาวน์โหลด e-coupon แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้เลย ก็จะได้นี่ครับ Sundae ฟรีเหมือนโจ๊กเลยนะฮะ และลูกค้า True เนี่ยสามารถใช้สิทธิพิเศษอันนี้ได้ถึงวันไหนครับผม โปรโมชั่นนี้
ได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2554 ค่ะ
ครับผมยังไงก็ต้องรีบหน่อยนะครับ ถึงแค่ 31 สิงหา 2554 ครับ ขอบคุณพี่เจนนี่นะครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ และอยากจะมาใช้สิทธิพิเศษดีๆ อย่างโจ๊กบ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ www.trueprivilege.com นะครับ และลองดูซิว่ามีสถานที่ไหนหรือว่าร้านอาหารร้านไหนนะครับที่มีสิทธิพิเศษร่วมกับ True Privilege อยู่บ้างนะครับ แล้วก็เลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ วันนี้เนี่ยโจ๊กคงต้องลาแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Life Plus กับผมนะฮะในช่วง Life Beyond Limit ของเรานั่นเองนะฮะผมว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูความท้าทายและความสามารถที่วัยรุ่นก็ทำกัน แต่ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะทำอะไรดี ลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดีกว่าไป เจอแล้วครับ นั่นคือการเล่นโยโย่นั่นเองฮะโยโย่นั่นคือการเล่นชนิดหนึ่งนะฮะมีลักษณะเป็นลูกล้อหรือจานหมุนจำนวน 2 ชิ้นประกบเข้าด้วยกัน และมีแกนยึดตรงกลางนะฮะมีเชือก1เส้นคล้องแกนกลางและการเล่นโยโย่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีพศ 2463 และยังได้รับความนิยมทั้งในเด็กและผู้ใหญ่จวบจนถึงปัจจุบัน โดยมีเทคนิคการเล่นที่หลากหลายมาก และมีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปทำให้ผู้เล่นเลือกเล่นตามความถนัดความยากง่ายนะฮะ และวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ Ultra High Speed Internet 7 เมกจาก True Online นะ ที่ทำให้ผมหาข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย และโหลดคลิปต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุดเลยครับ
Life Beyond Limits by Ultra High Speed Internet จาก True Online.
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมาอยู่ที่หน้าห้าง MBK Center นะครับ ผมว่าตอนนี้ไปหาพี่ชุนวูแชมป์โยโย่คนแรกของประเทศไทยกันเลยดีกว่าไปเร็ว สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะฮะกำลังเล่นโยโย่อยู่พอดีนะครับพี่
ครับผม
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่กับพี่ชุนวูนะฮะเป็นแชมป์คนแรกของประเทศไทยนะครับแชมป์โยโย่คนแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว
ครับผม
วันนี้นะครับพี่ผมขอแล้วครับ
โอ้ย
มีวิธีแนะนำสอนการเล่นโยโย่ดีๆให้ผมไหมครับ
มีครับ มีครับ มีแน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับ พี่ครับผมขออนุญาตถามหน่อยแล้วกันว่า
ครับผม
ย้อนไปตั้งแต่พี่เริ่มเล่นนะครับ
ครับ
พี่เริ่มได้ยังไงครับ
ก็เริ่มเหมือนกับเด็กคนอื่นๆเขาครับตั้งแต่ปีสมัย
อ่าฮะ
1998
998
ครับผมสมัยแบบที่โยโย่กำลังบูมมากในไทยตอนนั้นนะ
โอ้ย อ่าฮะ ครับ
ก็คือเริ่มเล่นเหมือนกับทุกคนนี่แหละ แต่พอทุกคนเขาเลิกไปแล้วเราก็ยังชอบอยู่เราก็ยังเล่นอยู่อย่างนี้
อ๋อไม่ถึงว่าพี่เห็นแล้วพี่อยากจะเล่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือตอนนั้นเนี่ยเขามีโปรจากต่างประเทศมาโชว์ด้วยแล้วพอ้เราเห็นปุ๊บแบบเฮ้ยทำได้ไงอะ
โอ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยที่ผมเริ่มเล่นเนี่ยทุกคนนี่คือเขาเก่งกว่าหมดเลย
อ๋อ
แล้วเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยด้อยอะ
อ๋อเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากจะเก่งเขาอ๋อ
เอออยากเก่งอะอยากเหมือนคนอื่นอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเป็นจุดประกายให้แบบว่าเฮ้ยโยโย่เนี่ยแหละทางของเราแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อแล้วมันมีวิธีการเลือกซื้อไหมครับว่าแบบโยโย่ไหนจะซื้อยังไงเล่นยังไง
มีครับมีคือถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยการเลือกซื้อโยโย่เนี่ยควรจะเน้นไปที่ระบบลูกปืน
ลูกปืนนะ
นะครับข้างในเนี่ยตรงแกนเนี่ยควรจะเป็นลูกปืน
ฮะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันลักษณะ
ฮะ นี่ครับลูกปืนครับ
นี้ครับ นี่ครับ
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือลูกปืนนะฮะ
ครับผม
ยิงไม่ได้นะครับแต่เอาเล่นโยโย่ได้นะฮะก็คือจะเสียบเล่นคือหมายถึงว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นหลักในการหมุนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้การหมุนของลูกโยโย่ทำได้ง่ายขึ้นกว่าลูกโยโย่สมัยก่อนซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแกนไม้หรือแกนพลาสติก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มความสามารถของลูกเข้าไปอีก
ครับพี่ขอถามอีกสักนิดนึงนะฮะว่ากติกาในการตัดสินการเล่นโยโย่นี่มันเป็นประมาณไหนครับ
ครับผม กติกามันจะเวลาเราแข่งขันเราจะมี2รุ่น
ห้าสองรุ่น
รุ่นมือสมัครเล่นก็จะเน้นการเล่นท่าบังคับ
อ๋อฮะถ้าบังคับ
เป็นท่าบังคับสมมติเราอาจจะกำหนดสัก25ท่าหรือ30ท่าโดยให้ผู้เข้าแข่งขันทำไปเรื่อยๆตามลำดับแล้วก็
อ๋อ ต้องทำให้ครบทุกท่าอะไรอย่างงี้
ทำให้ครบทุกท่าแล้วนับการผิดพลาด
อ๋อ
ถ้าใครพลาดน้อยสุดก็จะได้ชนะไป
อ๋อ
ครับ ส่วนประเภทโปร
ประเภทโปร
จะเป็นประเภทของการแข่งแบบฟรีสไตล์เราจะมีรอบคัดเลือก1นาทีแล้วก็รอบ
ครับ
final 3นาที
อืม
โดยให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเราสามารถเลือกเพลงได้เองตัดเพลงมาให้ตามเวลาที่กำหนดแล้วก็คิดท่าเอง
อ๋อ แล้วเดี๋ยวคือต้องเล่นกับเพลงเหรอพี่ผมอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆฮะเอาหมายถึงว่าเหมือนการเต้นปะ
เล่นกับเพลงฮะเล่นกับเพลง คล้ายๆคล้ายๆกับยิมนาสติกเลยอย่างนั้นเลย
อ๋อคือเล่นเล่นท่าพร้อมเพลงเข้าจังหวะอะไรเงี้ยโอ้โหล้ำลึกมากครับการเล่นโยโย่ไม่ธรรมดาครับพี่
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ผมว่า วันนี้มีโอกาสมาเจอพี่แล้ว เด็กๆเนี่ยที่ผมเคยเกิดมาแล้วผมเคยเล่นเนี่ยวันนี้พี่พอจะสอนเทคนิคการเล่นง่ายๆให้ผมได้ไหมครับ
ได้ได้ครับยินดีครับ
แต่ลองดูนะว่าผมจะไปรอดไหมกับโยโย่อะไรเงี้ยเอาใจช่วยผมด้วยนะครับไม่รู้ผมจะเล่นโยโย่ออกมาเป็นโยโย่หรือยาโย่นะฮะก็ดูๆแล้วกันนะฮะสู้ๆครับ
คือเราไม่ต้องออกแรงมากครับปล่อยไปตามสบายไม่ต้องเกร็งปล่อยตามสบาย
อ๋อโอเคฮะ ผมตื่นเต้นมากเลยพี่
อ่านั่นแหละครับได้ละ
ตบมือครับท่านผู้ชมตบมือหน่อย <laughs> นี่ได้แล้วไหนนะพี่
ต่อไปก็จะเป็น around the world ครับ
ฮะ
อันนี้เมื่อกี้อันนี้ได้แล้ว
Around the world ครับ ฮะ
ทีนี้เราออกแรงมากขึ้นแล้วปล่อยให้ลูกฟรี หนึ่งรอบแล้วก็รับ
เอาละครับคราวนี้แหละครับต้องมีหน้าคนแถวนี้รับลูกโยโย่มากนะฮะต้องมีหน้าตัวเองนะฮะ ว่าปล่อยไปธรรมดาก่อนแล้วค่อยหมุนหรือว่าไงครับ
ปล่อยธรรมดาแล้วควงไปเลยครับ
มาฮะรู้ลองดูนะฮะ
เกือบครับเกือบครับ
มันจะเด้งออกไปไหนล่ะ
แล้วแบมือรับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วชยาทัศน์ แล้วก็อ้าวหยุดหมุนไปแล้วนะฮะลูกถึงก็หยุดหมุนเลยนะฮะเด็กอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมขอขอบคุณพี่ชุนวูมากครับที่มาสอนวิธีการเล่นหรือวิธีการแข่งขันได้ยังไงเนี่ยประเภทสอนให้ผมทุกอย่างใครที่ไม่รู้วันนี้รู้จักพี่เขาคนนี้เลยครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ลูกหยุดแล้ว ครับผม โอ้ยขอบคุณครับครับครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับฝีมือการเล่นโยโย่ของผมพอใช้ได้ไหมครับ <laughs> เละเทะหมดเมื่อกี้ก็ผมว่านะฮะถ้าผมฝึกอีกสักนิดนึงผมว่าพี่ชุนวูก็พี่ชุนวูครับโดนนะครับน้ำแข็ง AF7 จริงๆแล้ววันนี้ผมก็พิชิต Life Beyond Limit ได้แล้วนะฮะผมว่าความสามารถนะฮะถ้าทุกคนฝึกกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนครับทำได้ทุกคนแน่นอนครับแล้ววันนี้ที่ลืมไม่ได้นะครับขอขอบคุณนะครับ Ultra High Speed Internet 7 Meg จาก True Online นะฮะที่ทำให้ผมได้มาเล่นโยโย่สนุกๆมันๆแบบนี้นะฮะแต่ว่าคราวหน้านะฮะจะไป Life Beyond Limit กันที่ไหนเนี่ยอยากให้คนติดตามนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่เก๋ๆในแบบ Convergent รวมไปถึงสิทธิพิเศษและกิจกรรมสนุกๆ ที่เพชรและเพื่อนๆนำมา plus ความสุขให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ถูกใจใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะ กลับมาพบกับรายการ Life Plus ได้ใหม่สำหรับวันนี้เพชรต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ